สวัสดีครับผมหนุ่มหนามนคนไข้แน่ครับผมมื้อนี้ก็มากับแม่สวัยคือเก่านะครับผมคลิปนี้เป็นคลิปที่สามนะครับแม่แนะนำสมุนไพรนะแม่เนาะ สมุนไพรตัวต่อไปนี่เกี่ยวกับอีหยังเนี่ย
กับท้องร่วง
ท้องร่วง
แม่น
ท้องปวดท้องบิด
แม่น
นะครับโอ้อันนี้เกิดขึ้นได้กับหลายคนเลยนะครับผมอ่าบางคนบ่รู้จักวิธีการรักษานะครับเนาะ บ่รู้จักวิธีการรักษาเดี๋ยวมื้อนี้จะมาแนะนำสมุนไพรนะครับเด้อสำหรับของแม่สวัยนะครับเป็นหมอยาอีกผู้หนึ่ง เนาะแม่เนาะ ครับผมสมุนไพรพื้นบ้านนะครับเราตามมาเมืองครับผมว่าต้นมันจะเป็นยังไงจะเอาไปใส่ยังไงนะครับผมตามมาเลยครับผม ต้นมันเป็นยังไงแม่ต้นยังก่อเขามาต้นยังก่อ
ต้นไก่นา
ต้นไก่นะ
แม่น
เมื่ยต้นไก่นะเป็นยังไงเนาะจากได้ไก่บ้านเห็นแต่ไก่บ้านแตกเซลเซล
นี่ล่ะเป็นต้นจั่งซี้ล่ะเนี่ย คนเอาหากมันไปแช่น้ำกินเวลาท้องร่วง
เดี๋ยวเด้อพี่น้องเดี๋ยวแม่เดี๋ยวผมให้มึงกันพี่น้อง เห็นบ่ ผมที่แรกผมเห็นว่ามันใบเป็นต้นคอแลน บ่แม่นนะพี่น้องเด้อจะคล้ายๆกัน นะครับเนาะ จะมีหนามผมมั้ยแม่เนี่ย
บ่มีดอก้
โอ บ่แม่นหนามตัวนี้เป็น
รถมันสิฟาดเด้อ
อ๋อมันจะมีดอกพร้อมนี่นี่ดอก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  ใบลักษณะคล้ายๆใบเรียวๆยาวๆนะแม่เนาะมันเกิดเยอะตรงไหนแม่
โอ้มันก็เกิดที่น้ำปลาคือกันล่ะ
น้ำโกกน้ำปลาเนาะ
แม่น
นี่คือต้น อ่าไก่นะ
ฮะ
แม่เดี๋ยววันนี้เดี๋ยว อ่าไก่นะเนี่ยเอาไปให้ยังไงแม่
ก้นหากมันไปแช่น้ำกินยามท้องร่วง
ก้นหากมัน
แม่นก้นเอาหากมัน
เอาหลายบ่แม่
จักกำมือนี่ล่ะ
กะกำมือหนึ่ง
อืม
อ๋อเราไปตากแดดบ่
บ่บ่ต้องตากเอาไปแช่แช่น้ำจักพักหนึ่งก็กินได้เลย
เอาไปล้างดีๆ
แม่น
เราวันนี้เอาไปแช่น้ำเรากินได้เลยแก้ท้องบิด
แม่น ท้องร่วง
ท้องร่วง
อืม
ได้ โอ
กิน้เลยเนี่ย
สรรพคุณสุดยอดอันนี้คือหาได้เกิดทั่วไปเนาะแม่เนาะ
แม่น
น้ำโขกน้ำปลาน้ำอย่างมีหมด
เออ
โอ้สมุนไพรไก่ตัวนี่นี่ผมจะถ้านั่นผมจะลองเมือง ถ้าเอาไปตากแห้งได้บ่แม่
บ่เห็นเพิ่นตากจักเที่ยนี่มีแต่คนน่ะนะ
อันนี้เพิ่นเอาสดเลย
แม่น
ก้นเอาสดๆเนี่ยครับปวดท้องเพิ่น
คันมองมันอึดก็สิตากได้อยู่นั่นล่ะแต่อยู่นี่มันอยู่กับต้นมันเนาะ
ครับผมเอาอยู่กับต้นมันแม่อยู่แม่ก้นไปแช่น้ำกินได้เลย
อืม คนไปแช่ได้เลย
อ๋อครับแช่แค่แช่มันบ่แม่
แม่น
บ่ได้ตำบ่ได้หยังตัว
บ่
อ๋อสุดยอดครับผมนี่เป็นอีกยาสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งนะพี่น้องเด้อเอาคลิปนี้ก็ขอขอบคุณแม่สวัยอีกเช่นเดิมเหมือนเคยนะครับผมขอบคุณครับแม่ครับผมขอบคุณครับ
ข้อยอั่น ข้อยได้ใบประกาศ อั่น โรงเรียนเกษตรนี่นับใบก็บ่ได้ตั่ว
โอ้นี่นี่นี่ต่อไปเด้อพี่น้องเดี๋ยวจะมาแข่งหมอยาพี่เสน่ห์นะครับเด้อ สมุนไพรชาวบ้านว่าจะลักษณะคล้ายๆกันบ่นะครับเอาพี่น้องเดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปนะพี่น้องคลิปนี้สวัสดีครับ